สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nail Indy Channel กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ ในการต่อโพลีเจลกันค่ะ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ มีโพลีเจลอยู่ในมือแล้วลองมาฝึกทำตามกันได้นะคะ ขั้นตอนแรกตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการติดกระดาษฟอร์มค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการใส่กระดาษฟอร์ม หรือติดกระดาษฟอร์มนะคะ ลองทำตามในคลิปได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ ในการตัดที่ปลายกระดาษฟอร์มก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคลึงทรงที่ปลายเล็บนะคะ วางไว้ด้านใต้เล็บของคุณลูกค้าเนาะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ การวางเนี่ย เราจะวางให้มันมี เราจะวางโดยเน้นให้เส้นตรงอยู่กึ่งกลางเล็บของคุณลูกค้านะคะ ค่อยๆวางเข้าไปบริเวณด้านใต้เล็บแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่อยๆวางนะคะ พยายามให้กระดาษฟอร์มเนี่ยมันแนบสนิทกับปลายเล็บนะคะ เวลาเพื่อนๆทำเนี่ย ปลายเล็บเนี่ยค่ะด้านใต้จะได้ไม่ตกลงจากเล็บจริงนะคะ เล็บที่เราต่อนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้กรรไกรในการตัดมุมเล็กๆ ทำไมเราถึงต้องตัดมุมเล็กๆด้วยนะคะ ในการต่อเล็บแบบขึ้นฟอร์มเนี่ย การตัดมุมเล็กๆ มันจะช่วยทำให้ curve หรือ C curve ด้านหน้าเวลาที่เรามองอะค่ะ มันมีความโค้งมนสวยงามแล้วก็เข้ารูปนั่นเองเนาะ พอเราตัดเสร็จเนี่ยค่ะ เราจะสามารถบีบดัดทรงบริเวณด้านใต้เล็บอะค่ะ ได้มีความโค้งแบบตัว C แบบชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ลดปัญหาในเรื่องของกระดาษฟอร์มที่มันคลายตัวออก แล้วก็จะทำให้เล็บที่เราต่อเนี่ยค่อนข้างบานออกนะคะ ในจุดนี้ก็คือจะเป็นวิธีการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ เห็นไหม เราก็จะมาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเช็คว่าเนี่ยตรงปลายตรงไหมนะคะ กึ่งกลางนะคะ ใจเย็นๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต่อนะคะ พยายามติดกระดาษฟอร์มให้แนบสนิทและตรงที่สุด เพื่อที่เล็บที่เพื่อนๆสร้างเนี่ยจะได้ไม่เบี้ยว เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตะไบเก็บงานนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นการต่อโพลีเจล เพื่อนๆก็หน้าตาตัวนี้ก็คือจะเป็นพู่กันที่เราใช้กับงานต่อโพลีเจลนะคะ แต่ถามว่าโดยหลักๆ ถ้าเพื่อนๆมีพู่กันที่ใช้ต่อเจลก็สามารถใช้งานได้นะคะ น้ำยาที่ใช้ก็จะเป็น cleanser ค่ะ โพลีเจลที่เราจะต่อวันนี้นะคะ จะเป็นสีใสนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยพื้นฐานเนาะเพื่อนๆการต่อโพลีเจลเนี่ยในชั้นแรกเนี่ยการเตรียมหน้าเล็บอยากแนะนำให้เพื่อนๆลงไล่ความมันความชื้นนะคะ ตัวช่วยยึดเกาะและตามด้วยเบสนะคะ เบสเจลอบนะคะ อย่างน้อยก็คือ 60 วิก่อนที่เราจะนำโพลีเจลลงมาวางนะคะ เวลาวางนะคะ ให้วางระหว่างรอยต่อนะคะ ก็คือตรงกึ่งกลางปลายเล็บและกระดาษฟอร์มนะคะ ค่อยๆแตะน้ำยานะคะ เล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเนื้อโพลีนะคะ การต่อเล็บแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับบางร้านนะคะ ที่ต้องการการต่อเล็บสร้างความยาวให้ลูกค้าอยู่แต่ ไม่อยากให้ในร้านมีกลิ่นนะคะ การต่อเล็บรูปแบบนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับร้านทำเล็บได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าแบบไม่อยากให้มีกลิ่นเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็จะมีทริคเทคนิคในการต่อนะคะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีการต่อที่แน่ชัด เวลาเราต่อ มันอาจจะทำให้เล็บที่เราต่อให้ลูกค้าเกิดการหลุดออกได้ง่ายดายมากเลยทีเดียวเนาะ การต่อเล็บแบบนี้นะคะ การต่อโพลีเจลเนี่ย หนึ่งเลยก็คือจะต้องมีตัวช่วยที่มันทำให้เขายึดอะค่ะ ยึดกับเล็บของเรานะคะ แล้วก็วิธีการเกลี่ย เพื่อนๆสังเกตดูว่าเราจะแตะน้ำยาเพียงเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่แตะเยอะจนเกินไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ จะแตะบ่อยมาก แต่ไม่แตะเยอะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพราะถ้าเราแตะเยอะ มันอาจจะซึมเข้าไปตรงระหว่างชั้น ก็จะมีผลอีกเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะทำให้แบบเล็บที่เราต่อเกิดการหลุดล่อนลอกได้อย่างง่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆแตะทีละนิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ การต่อเล็บโพลีเจลนะคะ การต่อแบบนี้เนี่ยต้องใช้เครื่องอบนะคะ เพื่อนๆมันจะไม่สามารถเซตตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้เครื่องอบนะคะ ในการอบอย่างน้อยนะคะกำลังวัตต์แนะนำให้ 48 วัตต์ขึ้นไปนะคะ โดยประมาณ 60 วินาทีนะคะ ด้วยเครื่องอบ LED นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกำลังวัตต์ที่เยอะกว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่แนะนำที่ 48 วัตต์ขึ้นไปค่ะ อันนี้ที่เราต่อก็จะเป็นทรง เขาเรียกว่าเป็น อัลมอนด์ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นทรงแบบอัลมอนด์ยาวๆนิดนึงนะคะ เชฟด้านข้างก็เช็คให้เท่ากับเล็บจริงนะคะ บริเวณด้านข้างเนาะ เนี่ยค่อยๆแต่งตัวนี้นะคะ มันจะยังไม่เซ็ตตัวเนาะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำการอบอะค่ะ เราก็จะเกลี่ยแต่งทรงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยนำไปอบนะคะ อันนี้จะเป็นทริคง่ายๆนะ เวลาเพื่อนๆอบอะค่ะ พอเราอบด้านบนเสร็จแล้ว แนะนำให้หงายมือนะคะ อบให้ลูกค้าด้วยนะคะ มันจะได้แห้งไปถึงด้านใต้นะคะ อันนี้เวลาที่เราทำลูกค้านะคะ เราก็จะขอให้ลูกค้าหันหลังมือให้เรานิดนึง เพื่อจะเช็คนะคะว่าโครงสร้างที่เราทำด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยมันเบี้ยวไปไหมนะคะ แล้วก็ค่อยๆตบทรงให้เข้าที่นั่นเอง หลังจากนั้นก็เข้าไปอบได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเล็บที่เราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็มาทำการตะไบแต่งทรงได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการต่อเล็บแบบพื้นฐานนะคะของการต่อโพลีเจลนะคะ ซึ่งโพลีเจลเนี่ยเขาก็จะทำในลักษณะของการไล่ ombre หรือการทำ Pink and White ก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการต่อเล็บพื้นฐานนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามาดูสามารถนะคะนำทริคนี้นะคะไปลองฝึกต่อกันก็ได้นะคะ ค่อยๆตะไบ โดยการตะไบเนี่ย เราจะเน้นเก็บ shape บริเวณด้านข้างก่อนนะคะ เก็บ shape ด้านข้างเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆค่อยมาเก็บความเรียบร้อยบริเวณด้านบนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ลองฝึกแล้วนะคะ เวลาที่เราจะต่อโพลีเจลแล้วทาสีให้กับลูกค้าหรือเราจะฝึกกับตัวเราเองอะค่ะ พยายามอย่าต่อหนาเนาะ เน้นการไม่ต่อหนานะคะ แต่ก็ไม่ควรบางจนเกินไป เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ เพราะเวลาที่เราต่อหนา แล้วเพื่อนๆทาสีอะค่ะ มันจะมีในเรื่องของชั้นเบส ชั้นสีและ top อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต่อให้มันมีความบางเล็กน้อย แต่ไม่ได้บางมากนะคะ เพราะถ้าบางมากมันหักง่ายนะ ให้มีความบางเล็กน้อยนะคะ shape เก็บเข้าเล็กน้อย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ชั้นเบส ชั้นสี ชั้น top ออกมาโดยที่แบบว่าเล็บดูแบบไม่หนามากจนเกินไปนะคะ ก็ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ตะไบไปเลยเนาะ แล้วพอตะไบนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆเช็คทรงไปด้วยนะคะ ทางด้านข้างนะคะ แล้วก็ความโค้งบริเวณด้านบน แล้วก็อย่าลืมเช็คนะคะ curve ข้างหน้าด้วยนะคะ ค่อยๆเก็บทรงไปนะคะ ยังไม่ต้องใจร้อนหรือรีบร้อนนะคะ ในขั้นตอนนี้เนาะ แต่ช้ามากก็ไม่ดีนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ทางเรานำมาแชร์สำหรับคนที่กำลังแบบอยากลองฝึกต่อเล็บนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ชอบในเรื่องของกลิ่น ของการต่อเล็บอะคริลิกนะคะ ก็ลองมาต่อโพลีเจลดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ เราจะนำเทคนิคการต่อเล็บเจลนะคะ ก็เป็นการต่อเล็บอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่มีกลิ่นอีกเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะสำหรับช่อง Nail Indy Channel นะคะ หรือเพื่อนๆอยากให้ทางช่องเนี่ยทำทริคเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำเล็บทางด้านใดนะคะ ก็แจ้งเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ